อ้าวเลิกงามยามดีวันนี้วันที่9 นะฮะ
เดี๋ยวขอ เงียบหน่อยนะครับอย่าเบียดถอยมานิดนึง
นะครับ เป็นเลิกดีให้ปิดเพลง
ปิดเพลงปิดเพลง
นะครับ
ปิดเพลงดิ
ครับ เดี๋ยววันนี้ ทางวัดห้วยด้วนนะครับโดยหลวงปู่พัด จะเปิดวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรกลางนะครับเพื่อ นำเงินนะฮะวัตถุประสงค์ 1กองทุนก่อสร้างอาคารนิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารัฐนะฮะงบประมาณ12ล้าน โดยดำริของหลวงปู่พัดนะครับปุญญกาโมนะครับเป็นเจ้าภาพในการจะสร้าง รับปากเข้ามาแล้วก็ต้องออกเปิดรุ่นเจริญพรกลางให้ร่วมบุญกันนะครับสร้างร่วมกับหลวงปู่แล้วก็รถอีกเท่าไหร่นะหลวงปู่รถอีก8
รถอีก8 ล้าน
คือรถคันนี้ที่จังหวัดเนี่ยไม่มีเวลามีงานก็ต้องไปยืมจังหวัดอื่นเขา
ยืมพี่โลกมา
ยืมที่พิษณุโลกต่อไปนี้นครสวรรค์จะมีรถที่รับแขกรับผู้ใหญ่นะฮะ
เจ้า
รับ
ฟ้าแผ่นดิน
เวลาเจ้าฟ้าเสด็จนะฮะหลวงปู่ก็เต็มใจทำเนาะทำให้ แล้วก็สองนะฮะสองก็คือ กองทุนสร้าง พระรูปเหมือนนะฮะหลวงพ่อพัดองค์ใหญ่ ความสูง 9.9 เมตรงบประมาณ15 ล้านนะครับก็นี่โดยดำริของหลวงปู่เองนะฮะ ก็ฟังกันชัดๆแล้วก็3กองทุนก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อพัดบุญญกาโมงบประมาณ15 ล้านนะฮะโดยดำริหลวงปู่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเชิญชวนนะฮะหลวงปู่จะพูดให้ทุกท่านเนี่ย ได้ร่วมบุญกันแล้วก็ได้สร้างบุญร่วมกับท่านนะครับเองเพราะพระรุ่นนี้ เป็นของวัดห้วยด้วนของหลวงปู่พัดเองเลยนะครับใคร
อนุญาตให้พูดเลยอนุญาตให้พูด
<laughs> อยากให้พูด นะครับ
ขึ้นมา
ปู่กินหมากนะเดี๋ยว วันนี้ก็เป็นเลิกงามยามดีนะครับก็จะได้เลิกเปิดจองรุ่นเจริญพรกลางตามศูนย์จองนะฮะที่มียอดไปแล้วนะครับเดี๋ยว หลวงปู่เชิญชวนเลยนะครับ
พ่อพูดชวนเขาสร้างไอ้นิติเวชหน่อยพ่อ
ประชาชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพ่อก็เอง เชิญชวนให้สร้างกองทุน นิติเวช ในนครสวรรค์ แล้วก็มีทุกคนก็ช่วยกันออก นะ จะออกมาออกน้อยก็ไม่ว่าแล้วแต่ว่าช่วยกันออก สร้าง
นี่ครับด้วยความเมตตาครับ
นะ
ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่ได้ร่วมจองวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรกลาง รุ่นเจริญพรกลางไงของหลวงปู่
ขออนุโมทนาครับ รูปเหรียญรูปหล่อ รูปเหรียญเจริญพรกลาง เนี่ยไม่ลิ้มไม่ฝุ่นเท่านั้น
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาที่วัดได้เลยครับเข้ามาที่
ครับ
ทำได้ทุกคนนะลูกนะ
วัดได้เลย
ร่วมกัน
ครับ
ร่วมกัน
แจ้งเขาว่า
ไม่ยากน้อยก็ร่วมกัน
เข้ามาที่โดมอ่ะขับว่าเข้ามาในโดมนะครับ
นะครับ
เอาไว้ได้เลย
ครับ
นะ
มีครับมีบอกเขาว่าจะเอาเงินแบงค์เข้ามาเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจไว้ครับ
ปู่ เนี่ยครับ ก็รุ่นนี้ครับรุ่นที่หลวงปู่ถืออยู่นี่นะฮะอยู่ที่ตามศูนย์จองทั่วประเทศนะฮะ ภูมิใจนะฮะที่ได้ทำนะปู่นะ ภูมิใจ
เป็นมารวมนี่ เป็นนิติเวชที่โรงเรียนของแพทย์
ครับ
5 จังหวัดพอ
นิติเวช5 จังหวัดมาใช้ร่วมกันเลยนะฮะ
5 กำแพงเพชรพิจิตรชัยนาทอุทัยนครสวรรค์ครับ5 จังหวัด
นี่เป็นบุญใหญ่นะครับที่หลวงปู่ได้ดำรินะครับก็ขออนุโมทนาทุกท่าน
บุญใหญ่มาก
ทำจริงสร้างจริงครับรุ่นนี้ถวายจริง หลังจากที่หลายๆรุ่นที่เคยบอกว่าจะมาร่วมสร้างโรงพยาบาลสร้างศาลา100 ปีรับปากหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกไม่เห็นเลย เห็นไหม
เห็นไหม
<laughs> หัวเราะ นะครับใครรับปากไว้ก็มาทำนะฮะไม่เป็นไรมาช่วยกันทำครับไม่เป็นไรทุกรุ่นนะฮะดีหมดทุกรุ่นนะครับวัตถุประสงค์ดีทุกรุ่นนะครับ ก็ขออนุโมทนาเอาเดี๋ยวเอาเงินมา
เอมาแล้ว
เดี๋ยวเงินมาตั้งตรงนี้เลย
ข้างในแบงค์กำลังมาพี่
ไหน
เหรอ นี่ไงเอมาแล้ว
แบงค์
ตั้งนี่ก่อนเงินตั้งนี่ก่อนเอานี่หลอกไป
ถอยออกมา นี่นะฮะเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาตั้งนี่ตั้งตรงนี้ตั้งนะเอ้ยตั้งบน
เอามาดิ
เอาแกะออกมา
นะฮะ เขามาแล้ว
ไหน
เอาตั้งเป็นฉากข้างหลังดิ
มีเยอะนะมา
อันนี้ก็เงิน
ก็วางดิ
วันนี้กี่ล้านได้นะ25
เดี๋ยวมา30 ล้านนะ
30 ล้าน
เจ้าที่
ไอ แอนน่ะ
พยายามโทรไปแล้ว
มีรุ่น
ก็
รวยยั่งยืนแล้วรุ่นอะไร
มันยังอยู่แบงค์อยู่เลยมันไปรอทำไมแบงค์ให้มาวัด
รวย ไม่รวยยั่งยืนเท่าไหร่
พัดยั่งยืน10 ล้านเนี่ยเหรอ
พันยั่งยืน10 ล้าน
พัดยั่งยืน10 ล้าน ไม่พี่นัดกันไปวันนัดเป็นบ่าย
แอน
2
มาที่วัดเลยนะครับ
อันนี้ผม
จะถวายแล้ว
ได้ทำ
พี่นัดไว้บ่าย 2
อันนี้รุ่น อะไรวะเราลืม
ครับ
<laughs> หลายรุ่นจัดนี่รุ่นอะไร ไตรมาสนะฮะรุ่นไตรมาสนะครับที่ร่วมจองกันวันนี้สร้างโรงพยาบาลหนองบัวนะครับสำเร็จแล้วหลวงปู่วันนี้เราได้เงินแล้ว
มาด่วนเลยนะครับ บังมองไม่เห็นนะ เลดมองไม่เห็นแล้วเลดมังล่าง
ได้เงินแล้วปู่ ดีใจนะปู่นะ
ไว้หมด
อย่าสะอึก อย่าสะอึกเดี๋ยว
น้ำตาไหล <laughs> ใจเย็น
เราได้ทำแล้วสำเร็จนะฮะสำเร็จหลวงปู่ นี่เราทำจริงปู่
ยังไม่หมดนะพ่อนี่ครึ่งเดียวอันนี้ครึ่งเดียวเดี๋ยวมาอีก10มาอีก
นี่
ถอยออกไปหน่อยนะ
10หลวงพ่อปืนตามใจเดี๋ยวอย่าเบียดครับอย่าเบียดอย่าเบียด
เอาเงินมาเอาเงินมา
เจ้าที่ดูหน่อยครับ
เจ้าที่ตำรวจมาอย่างนี้หน่อยฮะพอผมต้องดูเงินหน่อยครับ
เอา กระดาษมา
พี่เลดมามอง
ไม่ต้องนะเราสำเร็จเราสำเร็จปู่ไม่ต้องห่วง
เลด
พวกเราตั้งใจทำ แล้วทำดีได้ดีกุศลได้ทุกคน
ว่าเหลืออีก10 ก้อนนะ
พ่อเอาได้อีก2ก้อนโอ้โหหนักแย่แล้วเนี่ยอ่ะนี่ครับ
เอาออกมาเลย รวม
2 ล้าน ผม
นี่ของท็อปสมทบอีก
อะไรเนี่ย
อันนี้2 ล้านครับอันนี้10เดี๋ยวอีก10อันนี้15อันนี้2 ล้านครับ2 ล้านทั้งหมด27
10
ล้าน
27ละ ไม่มีหมดมีครบละไม่ต้องกลัว
มันอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว2 ล้านพ่อ
ครับ
ตรงนี้ขายอีกร้านนึง
บัญชีมาดู
อันนี้เดี๋ยวนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้บัญชีที่เปิดช่วยนิติเวชพ่อที่จะต้องเอาเงินใส่เขา12 ล้านครับ
บัญชีหลวงพ่อพัฒน์เลยตอนนี้มีคนโอนเข้ามาแล้ว4 ล้านเดี๋ยวนะ
4 ล้าน 4 ล้าน 7ครับตอนนี้
ตอนนี้ได้4 ล้าน 7เนี่ยหลวงพ่อ
ที่จะให้เขา12 ล้านพ่อ
4,728,000ที่เราจะร่วมให้เขา12 ล้านเนี่ยอยู่ในบัญชีหลวงปู่แล้ว4 ล้านกว่า
4
เป็นไง
ล้าน 7แล้วไปครึ่งทางแล้วพ่อ
ไปเดี๋ยวเราเสร็จอยู่แล้ว เปิดไปวันนี้
พ่อถือหน่อยอ่ะ
ภูมิใจที่ได้ทำ
ผมใจที่ทำดีใจ
พี่ปองไทยนะครับ นี่นะให้พ่อถือครับนะถือว่าใครจะทำบุญกับหลวงพ่อมาบัญชีนี้เลยนะ
นี่ครับเลขบัญชีนี้นะฮะสร้าง โรงพยาบาลนะฮะเลขบัญชีนี้โอนเข้ามาเลยชื่อหลวงปู่นะฮะ ไม่ต้องมาโอนให้ผมนะผมไม่รับนะฮะเงินน่ะให้วัดหมดนะครับ เงินผมมีแล้วไม่เอาแล้วนะครับทำบุญด้วยกันนี่เลขบัญชีของหลวงปู่ครับ นี่ตรงมือนี่เลย ร่วมบุญกับหลวงปู่สร้างโรงพยาบาลแล้วเราก็ทำเหรียญวัตถุมงคลตอบแทนเขานะหลวงปู่นะรุ่นเจริญพรกลางนี่ก็ขอให้ร่วมบุญร่วมกันนะครับทุกท่าน
ร่วมใจกันนะทำเหรียญเรือนพรกลางเนี่ยผมต้องพยากันเลยกัน
เดี๋ยวมีพี่ตำรวจครับเดี๋ยวจะมีรถของ ธนาคารกรุงเทพนะครับช่วยประสานให้เขาเข้ามาเลยนะเขาขนเงินมา10 ล้าน
เราจะไปให้
เดี๋ยวจะดูรถธนาคารเทพ10 ล้าน
สร้าง ตรงที่
เข้ามาแล้ว
พยาบาล
ครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วพี่ช่วย
สำเร็จสำเร็จ
เขา10 ล้าน
ครับอันนี้ก็เป็นเงินของรุ่นไตรมาสนะฮะใช่ไหม
ให้เบอร์
รุ่นไตรมาสแล้วก็ที่เรารับปากที่จะทำโรงพยาบาลหนองบัวนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งหลายๆรุ่นที่ของหลวงปู่อนุญาตไปที่ว่ารับปากว่าจะมาร่วมสร้างด้วย ก็ตามอัธยาศัยนะฮะขออนุโมทนาทุกท่านที่ว่ารับปากกับหลวงปู่ว่าจะสร้างโรงพยาบาลเนี่ยมีรุ่น
มีพัดยั่งยืน10 ล้านเดี๋ยวเรากำลังมาให้
พัดยังยืนมาแล้ว
10 ล้านมาแล้วครับกำลังมา
แล้วก็มีอะไรเพชรน้ำเอกว่าของหลวงปู่อีกนะ
25 ล้านมั้งฮะ
เห็นบอก25 ล้าน
25 ล้านเพชรเมก
ก็นำมาให้หลวงปู่แล้วกัน
เดี๋ยวก็เสกพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เสกพรุ่งนี้ใช่ไหม
อันนี้ต้องปู่ต้องตามเองนะผมไม่มีปัญญาไปตามให้ เพราะว่าผมทำตามที่ผมรับปากก็
ตามมาเขาต้องมาให้
เขาต้องมาให้นะ
เขามาให้เขาบอก25 ล้านใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เสกน่าจะได้แหละเยอะสร้างเยอะอยู่200,000 กว่าเหรียญ
ไม่นะตรงนี้นะ
ครับเพชรเมกเขามาปลุกเสกพรุ่งนี้ เอาตกลงไม่10 ล้านนะพี่5 ล้านเป็นรวมเป็น15 ล้านใช่ไหม
แสดงว่ามีคนดูแล้วบัญชีไม่เป็นไร
อ่ะมีคนดูแล้วโอเค
อันนั้นเรื่องของทางวัดเขานะฮะ
ครับ
เราก็ทำตาม
ไม่ขายไหมเนี่ย
อีก
กำลังมาอีก10 ล้านครับธนาคารเทพใกล้ถึงแล้ว
เอามาอีก 10ก้อนก็ขึ้นมาอีก10ก้อน
ทำไมไม่มาเตรียมรอไว้ก่อนวะ
ยังไม่มี
คือจริงๆพี่นัดเขาไว้ที่บ่าย 2ครับพี่ นัดเขาที่บ่าย 2
ไม่ใช่นี่หลวงปู่นี่หลังเพนฮะ
นั่นเนี่ยพลาดกันเลยมันใกล้ถึงแล้วทำแล้ว สักครู่ฮะ
เอาตกลงเอาเท่านี้ครับ
ตอนนี้ก่อน
เพราะว่า อันนี้เท่าไหร่อะ
20
คือเงินมันต้องพร้อมอะไม่ใช่ว่ามันรอกันไง ตอนนี้17 ล้านนะฮะ
17
17 ล้านแล้วก็ 10 ล้านเป็น27 ล้าน
17 ครับ
ไปเลย
ชุดไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อ๋อ
ยังไม่เสร็จฮะ
ชุดเดียวกัน
มันยังไม่เสร็จนะครับ
ทำไมฮะ
ชุดเดียวกันนะไอธนาคารกรุงเทพจะ10 ล้านชุดเดียวเนี่ยชุดนี้แหละ
ก็ต้องเอามาดิ
ชุดนี้นี่แหละ
เนี่ยรอเขาอยู่เลยแหละเอามาดิ
มันแทนที่มันจะมารอที่วัด
ครับ
นะ
ครับเอามาเลยตอนนี้เงินมาอีก10 ล้านนะฮะ รุ่นพัดยั่งยืนนะ
อ๋อครับอาจารย์ครับ เอาพัดยั่งยืนนี่พี่พัดยั่งยืน
ท่านี้ก็ถือว่า นี่รุ่นพัดยั่งยืนครับ รุ่นพัดยั่งยืน
อันนี้กองไทยมาเตรียมรับเงินนะ
ครับหลวงปู่มาพร้อมแล้วไม่ต้องห่วงครบ ไหนอ่ะ
อันนี้กรุงไทยมารับเงิน
ปะโถ
นี่กำลังโทรกำลังโทร
ก็มันกดวางสาย
พวกนี้ไม่พร้อมมาเที่ยงมันต้องมารอเรา ครับอันนี้ก็เป็นการนำเงินนะฮะ
ไปถึงยังไง
นำเงินมอบนะครับให้แก่หลวงปู่เพื่อ
มาตรวจเลย
ไปมอบเข้าบัญชีสร้างโรงพยาบาลเลยใช่ไหมฮะ อันนี้ทุกบาททุกสตางค์เราเนี่ยพร้อมนะครับ
เข้ามาเลยนะครับ ด่วน เข้าทางด้านประตูเล็กนะประต
ครับก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยครับเพราะว่าเรื่องประสานงานกันครับทีมงานที่นี่สุดยอดอยู่แล้วครับ
ู
ผมมาตั้งเมื่อคืนแล้วฮะ แล้วก็บอกว่าหลังเพลจะถวายนะฮะแต่วันนี้ก็เพิ่งพร้อมนะฮะ ทีมงาน
ประตูตรงเมนครับประตูเข้าเมนนะประตูเล็กครับ
สุดยอดทุกคนครับ ของผมจะโดยมากผมจะวางนะฮะจะชัดเจนแล้วก็เวลาวันเนี่ยผมจะชัดเจนเลยถ้าบอกไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าผิดพลาดมากนะขอประทานอภัยนะฮะเรื่องเปิด รุ่นเจริญพรกลางด้วยเลื่อนเวลามาจนเป็นเวลานี้นะฮะต้องขอประทานอภัยทุกท่านนะฮะ ผิดพลาดที่ทีมงานนะต้องขอโทษนะครับ ตอนนี้ก็รอเงินอีก10 ล้านนะเดินทาง
อีก5 โล
ครับ ก็ขอให้เจริญเจริญนะฮะ
ยัง15 โล
ห้าห้าห้า
15 โลเลย
ก็ให้หลวงปู
อีก5 โล ให้ปูรอ่
นั่งรอไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเลย
นี่ครับคือความพร้อมของทีมงานฮะ สุดยอด
ต้อง
ถ้าทำงานนี้ผมไม่ค่อยร่วมงานด้วยนะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันต้องชัดเจนนะครับ
ล้านเนี่ย เงินล้านเนี่ย
ไม่
ครับ
มา standby ที่วัดมันจะร อะไรถึงบ่ายสอง
ครับ
ผมคุยกับมันว่ามาให้มาเที่ยง ไปรออยู่เราไปรออยู่สาขาออกจากนี่ไป10
โอเคครับ
โล
ก็ถือว่ามอบเรียบร้อยนะครับวันนี้มอบเรียบร้อยแล้วก็ปู่ได้รับแล้วก็เดี๋ยว ก็ให้พรท่านที่ร่วมจองรุ่นไตรมาสนะครับอันนี้รุ่นไตรมาสนะผมมอบแล้วนะครับรุ่นพัดยั่งยืนเงินยังไม่มาผมมอบเรียบร้อยแล้วถือว่าเสร็จหน้าที่เดี๋ยวให้หลวงปู่
โบราณนะ
นะ17 ล้านครับหลวงปู่ มาอีก10เป็น27
อันนี้มีเลทพันล้านด้วยพี่ของผม2 ล้าน
เลทอีกพันล้านอีก2 ล้าน ก็เป็น17 ไตรมาส15 นะครับ
แล้วเงิ นที่ผู้กองเปิดไว้ตอนแรก2 ล้านตอนแรก
มีในบัญชีแล้ว 2 ล้านที่ว่าเปิดถุงไว้2
เป็น 29 ล้าน
ตั้งนานเลย
ล้าน
เปิดไว้ให้แล้ว
2 ล้าน
2 ล้าน
2 ล้านอยู่แล้ว
ตอนนี้29แล้วแล้วเดี๋ยวพ่อจะร่วมด้วยล้านหนึ่งใช่ไหมเป็น 30ครบพอดี
ครบแล้ว ขาดเท่าไหร่เอาที่ผมนี่ไม่เป็นไรสร้างให้เสร็จแล้วกัน
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
ไม่ขาด
อันนี้ติเวชก็เสร็จอ้าวปู่อวยพรหน่อยนะผู้ที่ได้ร่วมบุญมา
พวกที่เรื่องบุญมานี่นะขอให้
มาเลยมาฝั่งหน้าผมก็ได้
มีความสุขความเจริญความ
ผู้กองโจ้ไปไหนพี่โจ้
รุ่งเรืองข้างหน้า
ผู้กองโจ้
โจ้ลงไปรอ
แล้วช่วยกันสร้างช่วยกันทำ สิ่งไรที่เราพร้อมกันได้ก็พร้อมกันทำที่มีกล่องนี้เป็นทั้งหมด
ครับ
มาทำหนึ่งให้สร้าง เนี่ยก็ทุกๆคนที่อยู่นี่ก็อาจจะสร้างร่วมกันอีกแล้วนี่ยังเรื่องเก่งอยู่นี่ จะทำไป
ครับ ครับ ก็สำเร็จตามที่วัตถุประสงค์นะปู่นะ ปู่ให้พรหน่อยแล้วจบแล้วขอพรให้กับผู้ที่ได้ร่วมบุญนะครับแล้วก็รุ่นเจริญพรกลางด้วยนะครับอันนี้บุญใหญ่จริงๆเราเป็นสะพานบุญนะฮะทีมงานเราเนี่ยประสานแล้วก็ดำริตามหลวงปู่ทุกอย่างนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับว่า เราทำก็ทำจริงๆรับปากว่าเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวรับพรจากหลวงปู่ทุกท่านนะแล้วจบ
วัน7 วัน
พร7 วัด
เดี๋ยวกำลังถวายตังค์ให้ด้วย
ไม่นี่ว่าเขาไม่ใหญ่
อันนี้นะปู่เนี่ยนี่เลย
เอามาจับ
รับพร7 วันนะ มีความเจริญความงอกงามไปเป็นบุญทุกอย่าง อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก
ไม่ได้เรื่องอะไร
ยะสวัตโกพลวัตโก
ไม่ดังอะส่งมาทำไม
วันนะวัตโกสุขวัตโกโหตุสุขทา สิริโภคางนามาทิโยธนังโภคางนามาหลวงนันตันติเงินไหลกองทองไหลมานาชัยติ รวยรวยรวย
สาธุทุกคนครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จครับวันนี้นะครับเรียบร้อยตามหน้าที่ผมก็ทำตามหน้าที่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ ทำต่อทำอย่างอื่นต่อ ดำเนินการได้เลยตามดำริ รถได้แล้ว
เดี๋ยวครับ
เราไม่ต้องไปคุยมากแล้วนะ ไอ้ที่คุยไม่มาทำอ่ะ ดีแล้ว
เดี๋ยวทางนี้ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็หลบพี่แหวกทางหน่อย ข้างในมันร้อนมาก
ก็ทีแรกนึกว่าไม่อนุญาตเดี๋ยวจะถือใบไปหาเสียหนูเองเลย ก็ยังบอกหลวงปู่ไม่ต้องห่วงถ้าทางนี้ทำได้สำเร็จเร็วก็ทำไป
อย่าลืมนะครับวันที่16นะไปที่โรงพยาบาลนะครับ100 บาทนะครับ100 บาทนะเหรียญแจกนะครับเหรียญทำบุญกับหลวงปู่
แล้วหลวงปู่จะเอาเงินให้โรงพยาบาลหมดเลยไม่เอากลับ
นะครับ100 บาททำบุญหลวงปู่นะครับ
ไม่หักทุนด้วย
1 เหรียญนะครับ
ไม่หักทุนนี่ทุนของนายเอครับ
นี่นะ
โอ้ยของพี่อะครับไม่ใช่ของผม
วันที่16เท่านั้นนะตามศูนย์จองทั่วไปไม่มีนะครับวันที่16ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ หลวงปู่กำหนดเองนะให้ทำบุญ100 บาท
เหรียญสวยครับ
ทุกบาททุกสตางค์
เหรียญสวยแล้วก็ใครอยากได้เหรียญรุ่นนี้ไม่มีที่อื่นมีที่วางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลหนองบัวที่เดียววันที่16 ไม่มีจำหน่ายที่อื่นนะครับ
ครับ ถือว่าเป็น
ถวายให้เป็น กุศลให้แก่หลวงปู่พัดด้วยกันนะครับไปร่วมบุญกันวันที่16ที่จะถึงนี้
จำนวน
มอบให้โรงพยาบาลเลย
จำนวน10,000 องค์
ใช่หมื่น
จำนวน10,000 องค์นะครับ
10,000 องค์ครับ
10,000 องค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ
ได้เงินล้านหนึ่งเหรียญละ100ถวาย
ถือว่า
หลวงพ่อว่าไงนะให้พยาบาลแจก
ได้
แจกพยาบาลแจกหมอไปก่อน
ใส่ในอ่างน้ำมนต์เหรียญละพัน
ได้เราถอยตั้งเยอะ
วันนี้เรียบร้อยแล้วก็ ทำตามเจตจำนงเรียบร้อยแล้วนะครูผมทำตามหน้าที่นะ
ไปแล้ว
เต็มอกเอามากอดเลยก่อนเต็มอกกอดลูกศิษย์ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใจดีๆชื่นใจ
ใจน้ำตาซึม
ไม่ต้องห่วง ทำต่อ เราทำต่อปู่ ผมตั้งใจทำไม่เป็นไร
ภาพความประทับใจนะครับอย่างนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะหลายๆครั้งนะครับเมื่อคืนก็มาเฝ้าอยู่ปู่นะครับหยอง มาถึงเมื่อคืนเดินทางจากกรุงเทพมาก็มาหาหลวงปู่เลย
อันนี้
มารายงานตัวให้สบายใจ
ได้บุญทุกคน
แล้วก็เป็นภาพที่เห็นกันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะชัดเจนทุกรุ่น
หมอไม่ได้มั้งไม่ได้สาธุนะ
โต สาธุ
ยังจะมองไป อย่าลืมนะ
หมอ
อย่าลืมเรื่องไอ้ทุบปอดนะชอบมากเลย
ทุบแล้วค่ะวันนี้ทุบแล้ว
ทุบเองเลยเหรอ
หมอแก๊ปทุบค่ะ
เอาเดี๋ยวทุบอีกที ครับ มอบแล้วอยากรับไป ให้เขาดำเนินการเลย สำเร็จทุกคน
ในนี้ที่ไหนนี้
มีครับ